สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ อดีตดังชี้ลิเวอร์พูลควรขายตัวลูกสองคนนี้ทิ้งไปซะในช่วงซัมเมอร์สแตนคอลิมอร์นะครับอดีตนักเตะลิเวอร์พูลมองว่าหงแดงควรขายทั้งโคดี้ กัคโปและลุยดิอาซในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเจ้าตัวถึงกับเสนอว่าจะขับรถไปส่งดิอาซถึงบาร์เซโลนาด้วยตนเองอีกด้วยหากเจ้ามาทุ่มยื่นก็เสนอที่เหมาะสมนะครับ ดิอาซในวัย 27 ปีนะฮะตกเป็นข่าวอาจจะย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์โดยมีบาร์เซโลนาเป็นจุดหมายปลายทางที่มีโอกาสมากที่สุดอย่างไรก็ตามยังไม่แน่ชัดว่ายักษ์ใหญ่แห่งแคว้นกาลาโตลุญญาจะสามารถจ่ายเงินตามที่ลิเวอร์พูลต้องการได้หรือไม่ดิอาซมีสัญญาผูกมัดกับลิเวอร์พูลจนถึงปี 2027 และต้องใช้เงินจำนวนมากเพื่อดึงตัวเขาไปร่วมทีม มีรายงานนะครับว่าจอห์นลาโปตาประธานสโมสรบาร์เซโลนาได้เสนอเงินระหว่าง 120 ล้านยูโรถึง 140 ล้านยูโรในการเจรจาเบื้องต้น ซึ่งอยู่นอกเหนืองบประมาณของทีมของฮานซี่ ฟลิกส์ก็ได้แล้วกันนะครับโคดี้ กัคโปก็เป็นชื่อที่น่าประหลาดใจที่อาจจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลนักเตะทีมชาติฮอลแลนด์ในวัย 25 ปีจบฤดูกาลด้วยฟอร์มที่ดีและสามารถแย่งตำแหน่งตัวจริงจากดาร์วิน นูเญซได้ แต่คอลิมอร์ไม่รู้สึกว่ากัปโปมีคุณภาพพอที่จะเป็นกองหน้าตัวหลักของทีมของอาร์เนอ สล็อตด้วยเหตุผลนี้นะอดีตนักเตะทีมชาติอังกฤษคอลิมอร์จึงเชื่อว่าหงแดงควรที่จะขายทั้งสองคนนี้และนำเงินไปลงทุนกับกองหน้าคนใหม่จะดีกว่าลิเวอร์พูลนะครับมีข่าวเชื่อมโยงกับแนวรุกอย่างโมเมด คูดุสและไบรอัน เอมบูโมในช่วงซัมเมอร์นี้และรายได้จากการขายดิอาซกับกัปโปจะช่วยให้การเจรจาง่ายขึ้น คอลิมอร์กล่าวว่าผมคิดว่าลุยดิอาซเป็นผู้เล่นที่มีพรสวรรค์แต่ลิเวอร์พูลก็ไม่ได้ขาดแคลนตัวรุกมากนัก ถ้าคุณดูที่ซาร่า กัปโป โชต้า นูเญซและดิอาซพวกเขาสามารถเสียใครคนหนึ่งไปได้ ถ้าเป็นผมผมจะเลือกโคดี้ กัปโป มีข้อโต้แย้งว่าเขาทำให้ลิเวอร์พูลมีความยืดหยุ่นและสามารถเล่นเป็นหมายเลข 9 ก็ได้และไม่มีข่าวลือมากนักเกี่ยวกับการย้ายทีมของโคดี้ กัปโปซึ่งบ่งชี้ว่าเขาจะอยู่ต่ออีกในฤดูกาลหน้าหรือ 2 ฤดูกาลข้างหน้า ส่วนดิอาซเป็นกรณีที่แปลกเพราะอาการบาดเจ็บของเขาสถานการณ์การลักพาตัวของพ่อของเขาซึ่งเป็นเรื่องที่กระทบกระเทือนจิตใจอย่างมากในช่วงฤดูกาลที่แล้วและบางครั้งเขาก็ดูเหมือนนักเตะระดับโลกแต่บางครั้งก็พยายามหาจุดยืนในเกมไม่ได้ มันขึ้นอยู่กับว่าบาร์เซโลนาพร้อมที่จะจ่าย 50 ล้านปอนด์จนถึง 60 ล้านปอนด์สำหรับเขาหรือไม่ซึ่งในกรณีผมจะขับรถพาเขาไปที่บาร์เซโลนาเอง ถ้ามันไม่ใช่ข้อเสนอที่น่าขันและพวกเขายื่นข้อเสนอแลกเปลี่ยนนักเตะด้วยสำหรับผู้จัดการทีมคนใหม่มันอาจขึ้นอยู่กับว่าพวกเขากำลังเสนอนักเตะแบบไหนและลำดับชั้นของกองหน้าที่สโมสรคุณกำลังดูซาร่าจากนั้นนูนเยส โชต้า ดิอาซและสุดท้ายก็กัตโปดังนั้นนักเตะทีมชาติโคลอมเบียอยู่ใน2อันดับหลัก ผมไม่คิดว่าคุณจะพบกับแฟนบอลลิเวอร์พูลคนไหนที่จะให้ดิอาซอยู่ระหว่างซาร่าและนูนเยสตัวอย่างในแง่ของความสำคัญต่อสโมสรดังนั้นผมไม่มีปัญหาที่เขาจะไปเพราะเขาทำได้โอเคแต่ผมไม่คิดว่าเขาจะโดดเด่นที่ลิเวอร์พูล ถ้าหากคุณจะคว้าแชมป์คุณต้องโดดเด่นคุณต้องทำคะแนนของคุณให้ได้คุณต้องทำสถิติของคุณให้ได้ถ้าบาร์ซ่ามาพร้อมกับข้อเสนอที่ดีและมันช่วยให้อาร์เนอ สล็อตมีเงินทุนที่จะสามารถดึงนักเตะที่เขาชอบในตำแหน่งที่เขาต้องการได้มันก็สมเหตุสมผลสำหรับผม คุณรู้หรือไม่แอนดี้โรเบอร์สันเปิดเผยอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าที่เรื้อรังมานานกว่า2เดือน แอนดี้โรเบอร์สันกองหลังของลิเวอร์พูลเปิดเผยว่าเขาเล่นฟุตบอลทั้งที่ข้อเท้าเจ็บตั้งแต่เดือนมีนาคม นักเตะทีมชาติสกอตแลนด์นะครับซึ่งตอนนี้อยู่ที่เยอรมนีในการแข่งขันฟุตบอลยูโร 2024 ซึ่งได้รับบาดเจ็บหลายครั้งในฤดูกาลที่แล้วโดยหนักที่สุดก็คืออาการไหล่หลุดที่ทำให้เขาต้องพักรักษาตัวถึง3เดือน โรเบอร์สันลงเล่นกับลิเวอร์พูลในศึกพรีเมียร์ลีกไปเพียงแค่ 23 เกมจากทั้งหมด 38 เกมเนื่องจากอาการบาดเจ็บทำให้คอตาส ซามิกัสซึ่งก็บาดเจ็บกระดูกไหล่ไหปลาร้าจนต้องพักยาวเช่นกันและโจโกเมสต้องลงเล่นแทน โรเบอร์สันในวัย 30 ปียอมรับว่าเขาต้องทนเล่นทั้งที่เจ็บมานานกว่า 2 เดือนซึ่งอาการบาดเจ็บน่าจะแย่ลงเรื่อยๆโรเบอร์สันทำให้แฟนๆทีมชาติสกอตแลนด์กังวลเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเมื่อเขาต้องออกจากการฝึกซ้อมเรื่องปัญหาสุขภาพแต่โชคดีที่กัปตันทีมไม่ได้บาดเจ็บร้ายแรง ก่อนเกมเปิดสนามยูโร 2024 ทีมชาติสกอตแลนด์พบกับทีมชาติเยอรมนีในวันศุกร์โรเบอร์สันได้อัปเดตความพร้อมของเขาร่างกายผมดีมากจิตใจผมก็ดีรอคอยสิ่งที่อยู่ข้างหน้าฟูลแบ็กกล่าวผมมีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าตั้งแต่เดือนมีนาคมและผมก็ดูแลมันมาตลอดแต่มันก็รู้สึกดีแต่ตอนนี้มันอยู่ในสภาพที่ดีแล้วเราแค่ไม่อยากให้มันแย่ลงไปกว่านี้ เราค่อนข้างผ่อนคลายเกี่ยวกับสถานการณ์ทั้งหมดอาการบาดเจ็บระหว่างการฝึกซ้อมของโรเบอร์สันบางทีคนอื่นอาจจะไม่โดยเฉพาะครอบครัวของผมก่อนที่ผมจะโทรหาพวกเขาได้ แต่ผมพร้อมแล้วทั้งร่างกายและจิตใจเราทุกคนก็พร้อมแล้วและเมื่อเริ่มเกมเราจะทำเต็มที่ 100% โรเบอร์สันลงเล่นกับลิเวอร์พูลในช่วงท้ายฤดูกาลและกลับมาทำงานได้ดีหลังจากเริ่มต้นฤดูกาลได้ไม่ดีนักแต่อาการบาดเจ็บของเขาน่าจะเป็นเรื่องที่น่ากังวลสำหรับทีม โดยตัวสำรองอย่างซิมิการ์ดก็ไม่น่าไว้วางใจมากนัก และโจโกเมสที่เป็นกองหลังตัวกลางปัญหาความฟิตของโรเบอร์สันอาจบังคับให้ลิเวอร์พูลต้องเข้าสู่ตลาดการสกัดนักเตะในอนาคตอันใกล้นี้นะฮะ ของแทร่บาโลเตลลี่นะฮะโผล่ซ้อมมวยไทยที่จังหวัดภูเก็ต ดาวยิงชาวอิตาลีคนดังนะฮะเดินทางมาซ้อมมวยไทยที่ค่ายมวยในจังหวัดภูเก็ต มาริโอบาโลเตลลี่นะฮะ ก่อนหน้าชาวอิตาลีเดินทางมาซ้อมมวยไทยที่ค่ายมวยกมลลามวยไทยยิมในจังหวัดภูเก็ตหลังจากโลดแล่นกับสโมสรดังๆอย่างอินเตอร์แมนซิตี้เอซีมิลานลิเวอร์พูลนิสรวมถึงอีกหลายทีมดังในยุโรปบาโลเตลลี่นะฮะค้าแข่งกับอาดาน่าเดมีสปอร์ ในฤดูกาลปัจจุบันโดยทำไปได้7ประตูกับ1แอสซิสต์จากการลงเล่น16เกมในลีกโดยอนาคตก้าวต่อไปของเจ้าตัวยังไม่แน่นอนกับต้นสกัด โดยเพจทางด้านของกำมลามวยไทยยิมนะฮะก็ได้โพสต์การต้อนรับการมาเยือนของบาโลเตลลี่ ที่จะมาซ้อมมวยไทยเป็นระยะเวลา1สัปดาห์โดยเจ้าตัวได้มอบเสื้อแข่งของทีมลิเวอร์พูลพร้อมลายเซ็นเป็นที่ระลึกให้กับทางค่ายมวยอีกด้วย ยินดีต้อนรับมาริโอบาโลเตลลี่เรายินดีที่จะได้คุณมาร่วมซ้อมมวยไทยกับแคมป์ของเรานับเป็นเกียรติที่ได้มีนักฟุตบอลดาวดังแบบคุณมาร่วมกับเราเราตั้งตารอคอยจะช่วยเหลือในการเดินทางของคุณและช่วยให้คุณก้าวไปถึงขีดจำกัดระดับการซ้อมครั้งใหม่ของคุณยินดีต้อนรับทีมของเรา บุญของฝรั่งเศสคีเลียน เอ็มบัปเป้อวยแข้งลิเวอร์พูลกับนอกสนามต่างกันราวฟ้ากับเหวอวยหนึ่งแข้งหงคีเลียน เอ็มบัปเป้นะฮะหัวหอกเลือดเป็นแวนส์ออกโรงอวยหนึ่งแข้งจากสโมสรหงแดงลิเวอร์พูลโดยระบุนี่คือนักเตะ2บุคลิกเวลาอยู่ในสนามแข็งแกร่งดุดันราวกับสัตว์ร้ายแต่เมื่ออยู่นอกสนามเป็นคนน่ารักนิสัยดีและร่าเริงแจ่มใสนะครับพร้อมระบุดีใจที่เห็นนักเตะรายนี้อยู่กับทีมชาติฝรั่งเศส คีเลียน เอ็มบัปเป้นะฮะก็หน้าฟอร์มฮอตของทีมชาติฝรั่งเศสออกโรงชื่นชมอิบราฮิมาโกนาเต้เซนเตอร์แบ็กเพื่อนร่วมชาติจากสโมสรลิเวอร์พูลที่แข็งแกร่งราวกับสัตว์เมื่ออยู่ในสนามและเวลาอยู่นอกสนามก็เป็นคนอ่อนโยนน่ารักน่าคบหาโกนาเต้ทำงานอย่างยอดเยี่ยมกับหงแดงแม้จะมีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่บ่อยครั้งเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาแต่กระนั้นฟอร์มของเขาก็ยังคงโดนใจดิเย่ ด็อกบาเทรนเนอร์ทัพตาไก่โดยเรียกตัวรับใช้บ้านเกิดในศึกยูโร 2024 ที่ประเทศเยอรมนี ซึ่งเอ็มบัปเป้เพิ่งย้ายจากปารีสแซงต์แชร์แมงไปอยู่กับเดอะมาดริดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็เปิดใจเกี่ยวกับความรู้สึกที่มีต่อโกนาเต้ว่า มีเรื่องบ้างที่เกี่ยวกับเขาโกนาเต้เวลาที่อยู่ในสนามเขาเปรียบเสมือนสัตว์ร้ายซึ่งคุณไม่อยากเข้าใกล้เขาแต่เมื่ออยู่นอกสนามเขาเป็นคนนุ่มนวลร่าเริงและเป็นกันเองกับทุกคนเขาปรับตัวกลมกลืนให้เข้ากับกลุ่มนักเตะได้อย่างรวดเร็วความจริงแล้วมันก็ดูเหมือนเขาอยู่ที่นี่มานานกว่า10 ปีทั้งๆที่เขาเพิ่งจะมาอยู่กับทีมเมื่อ2 ปีก่อนมันเป็นหนึ่งในจุดแข็งของเขานอกเหนือจากการเป็นนักฟุตบอลที่มีศักยภาพ การเล่นอย่างต่อเนื่องเขาให้ความสำคัญกับเพื่อนร่วมทีมเขาไม่มีเขินในการพูดคุยเขาเป็นคนดีจริงๆเขาก็มาแทนที่ราฟาเอล วารานในตำแหน่งกองหลังตัวกลางซึ่งเป็นตำแหน่งที่มีการแข่งขันสูงมากเพราะเรามีกลุ่มนักเตะชั้นยอดมากมายในฝรั่งเศสเรามีความสุขมากๆที่เขามาอยู่ร่วมกับเราหอกเลือดเฟนแมนกล่าวทิ้งท้าย นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ 15 มิถุนายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ